สวัสดีค่ะ เรายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววิเทสตอรี่นะคะ มาดูวัวพี่วัวเยอะมากนะคะ ประมาณ30ตัวถึงไหมนี่30ตัวไหม กี่ตัว โอ้ มาดูวัว
ตัว
โอ้เยอะมากนะคะนี่ ดูวัวนะคะ ไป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  ตามงัวไปค่ะพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวซอยข้าเจ้าเนี่ย สาววินสิไปเลี้ยงงัวซอยพ่อใหญ่ โอ้เยอะมาก ดูนะคะ งัว
ยกคือพระโขเลย เฮ็ดไปแล้ว
งัวเด้องัวเด้อแล้วบอก งัวเด้องัวเด้อ เยอะไหมคะ FC
ไปไปไป
อุ้ย